นี่นะครับ พวกเรากำลังจะ
กูไม่ได้เจ็บหรอหน่อย
ไปเซอร์ไพรส์กิ๊กกันนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเหยียบตีนอีดอกยังกระสีแบบสีสกอยอะ
มึงอะแหละ
ตอนนี้ก็อยู่ห้องกิ๊กแล้ว ซึ่งกิ๊กทำไมไม่อยู่ค่ะ
ถ้ากิ่งมาบอกให้แม่ลอกให้กิ่งบอกว่า กิ่งเข้ามาในห้องแอบในห้องน้ำแล้วพอไฟมันก็จะปิดกิ่งอย่างงี้ใช่ไหมไอ้กิ่งมันเลยเข้ามากิ่งมันจะเปิดไฟ
ใช่ โอเค
แต่แห่ไปเลย
ตอนนี้นะครับเราถึงบ้านกิ๊กกันแล้วนะครับทุกคน
กูเปิดไปแล้ว
ตอนนี้ ไม่เป็นไรกูเปิดใหม่
โอเค
เคอร์ฟิวแล้วไงอ่ะ
อีดอกใช้หมดด้วยนะ
เคอร์ฟิวแล้วไงอ่ะ
เราตั้งกล้องไว้ตรงนั้นไหม สัตว์เด็กก็หวีผมเองนะ
เคอร์ฟิวแล้วไงอ่ะ
เอ้ย
เหมือนลอยกระทงอีก บอกทรงผมกูเป็นไงนะมึงวิจารณ์ดิ
มันเปียกอยู่ไงมันก็เลยดูทุเรศ ไฟปิดไฟปิดไฟ
เอาแมวไม่ใช่
ไม่ใช่ Feel your eyes, say your love for me, don't be shy มามึงกูไม่ปิดเลยอีเหี้ยถ่ายไปก็ได้
อ๋อ มึงก็ไปกดวางสาย
ทำไม
เจ้า รอ
ปิดไฟมึงไฟไม่ติด Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday มึงให้แบบจุดไม่ติดเลยอย่าเพิ่งมึงต้องตู้ไฟคอมก่อน
เฮ้ยขอพอแล้วแต่พอกูหาย ฟังเทียนเลยไม่เป็นไร
บอลจุดไม่ทัน
เย้ เปิดไฟ
ให้ไฟเลยไอ้โบอ่ะกันซีดจุดไม่ทัน ก็ว่าแล้วมันก็พันทางที่จะไม่มาในไงกี
กรุงเทพเหรออีดอก
เป็นไงล่ะว่าอะไรแล้ว
กรุงเทพ
เห็น
ทุกคนดูอีนาย ไอ้นายเด็กขี้อ่ะ
อะไร
เฮ้ย
มันคือมุกอะไรอ่ะ
มุกกินได้
โบ๊ะบะอันดามัน
จั่วเลย
บอกแล้ว
อุ้ย
บอกแล้วก็จะทิ้งเพื่อนได้ไงให้แบบว่าก็ทั้งทีเรียนเล่าบอกแล้ว
ใครทำงานนะใครทำงานไหนบอกดิ
อีเทียพวกนี้แกมาชวนกันว่านาย
ใครทำงานนะใครไปกรุงเทพนะ แล้วถามว่าอีนายทำงานเชื่อไหมกลัวเชื่อแล้วทำงานจริง
เออกูก็เชื่อ
คนเราสู้กูบังแบบอลังการแต่กูได้ยินหูฟัง
มึงเหมือนแต่งงานกับใครเลยอะ
ยินหูฟังก่อนอย่างแหละ กูเข้ากินน้ำก่อนละกันแล้วใครทาย
อีฝูอีสัตว์
ก็กินน้ำ
โอ้ยสีฟ้าหมดเลย
มา กินน้ำหอมฝุ่นแล้วก็โอ้โหนายกินน้ำหอมฝุ่นเนี่ยอีสบะ
มีที่ไหน
เขายอมรับความจริงกูยังไม่ได้อาบน้ำ